สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้าจี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ต่าย ชุติมาเคลียร์สัมพันธ์สาวหล่อไม่มีทางพัฒนา
ตั๊ก บงกชเป็นห่วงลูกชายต้องกลับไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน
จอร์จ คลูนีจะได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณความสำเร็จ
เอส เอ็ม เลื่อน comeback อัลบั้มชุดที่ สิบ วงซูเปอร์จูเนียร์ไปเป็นเดือนมีนาคม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
มาอยู่กับเราสองคนนะครับ พี่ปูเป้และผมซันนะครับ ได้เวลามาติดตามข่าวบันเทิงช่วงนี้กันนะครับ สดๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยครับ
ค่ะ หลังจากที่มีหนังสือชี้แจงของทางบริษัทแกรมมี่ไปนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนผู้บริหารรวมถึงพี่ฉอด สายทิพย์ก็ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการของบริษัทแล้ว ล่าสุดนะคะก็มีการเปิดใจจากพี่ฉอดว่าทำไมถึงลาออกค่ะ เป็นข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้สำหรับฉอด สายทิพย์นะคะที่ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัด ล่าสุดค่ะก็ได้เปิดใจถึงสาเหตุการลาออกว่าเป็นการปรับโครงสร้างบริษัทที่อธิบายยากและละเอียด โดยบทบาทหน้าที่เดิมเจ้าตัวเนี่ยทำงานสองฝั่งก็คือฝั่ง Grammy กับทางฝั่ง One Enterprise ซึ่งหน้าที่ของกรรมการบริษัทจะต้องเข้าประชุมเดือนละครั้ง เมื่อลาออกจาก Grammy แล้วหน้าที่ที่หายไปก็คือไม่ได้ไปประชุมเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้เป็นผู้บริหารของบริษัท Change สองห้าหกหนึ่ง ซึ่ง Change เนี่ยอยู่ทางฝั่งของ The One Enterprise ก็ยังอยู่ในเครือแกรมมี่ครับ แค่ลาออกจากคณะกรรมการบริษัท แล้วมาทำงานอยู่ในฝั่งเดียวกัน เพื่อให้ชัดเจนเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้คือทำช่องก็ต้องอยู่กับช่อง ทำงานก็ออกจากที่ช่องอย่างเดียว แต่พอมาทำ Change สองห้าหกหนึ่ง ก็คล่องตัว เพราะว่าสามารถไปทำงานกับใครก็ได้ เจ้าตัวยังทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่าสรุปก็คือยังอยู่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหน แต่เป็นเพียงการปรับโครงสร้างของบริษัทเท่านั้นเองครับ
เนาะก็ถือว่าเป็นผู้บริหารไฟแรงที่อาจจะมีงานล้นมือก็เลยจะต้องแบ่งๆกันไป
ใช่ครับ
ค่ะ
เอามาดูเรื่องราวครอบครัวของคุณต่าย ชุติมากันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าสิทธิ์เลี้ยงดูลูกเนี่ยก็ผลสรุปออกมาเป็นคนละครึ่งนะครับ รวมถึงมาเคลียร์ใจเรื่องราวของสาวหล่อด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ เริ่มกลับมารับงานตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้นะครับก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะรับงานมากขึ้นสำหรับนักแสดงสาวต่าย ชุติมา ส่วนเรื่องของลูกเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม สิทธิ์เลี้ยงดูคนละครึ่งนะครับแล้วก็ยังเจอลูกตามปกติเหมือนเดิม พัฒนาการดี เลี้ยงดูแบบให้เขารู้ไม่ใช่ไข่ในหิน ให้เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ส่วนความรักก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร ถ้าจะมาก็มาเอง ส่วนกับสาวหล่อที่คนจับตามองนะครับว่าจะเป็นหวานใจคนใหม่หรือไม่นั้น เจ้าตัวยืนยันเลยนะครับว่าไม่ใช่ เพราะว่าไม่มีทางพัฒนาได้ ตอนนี้เนี่ยยังชอบผู้ชายครับ
เหมือนจริงๆก็คือแบบตอบไปตั้ง ตลอดว่าเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรแต่ว่าคือมันจะถ้ามันจะใช่หรือมันจะเจอมันก็จะเจอเองแบบนี้มากกว่า
มันมีสาวหล่อ
เออล่าสุดสาวหล่อเข้าวินเข้าวินไป
ที่ลงเอออันนั้นก็คือ อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คือลงว่าเป็นเพื่อนแต่ไปพาดหัวว่าแบบเป็นคนคุยอันนี้งงคือสนิทกันตั้งแต่แบบ มัธยมอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือลงว่าเอ้ยเออเนี่ยคนชอบถ่ายรูปแกไปว่าเป็นกิ๊กฉันนะอะไรอย่างงี้สรุปคือโดนพาดหัวว่าแบบ เป็นคนคุย
เออ
แต่นี้ก็คือชี้แจง
อะไร
เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น
ว่าคนนี้เป็นใครเป็นเพื่อนเท่านั้นใช่ไหมคนนี้
อะไรนะคะ เป็นรุ่นเป็นเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยแล้วก็เคยทำงานด้วยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องลูกอะครับ
จริงๆมันก็ มันก็เหมือนเดิมมาตั้งตั้งนานแล้วอะค่ะหมายถึงว่าตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยก็ยัง เหมือนเหมือนเดิมมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าสิทธิ์กันคนละครึ่งอยู่แล้วก็คือเราก็เจอน้องเท่าเดิมแบบเหมือนกับว่าคนแบบแบ่งกันดูคนละครึ่งอะ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเรารู้สึกว่าเออเราก็แบ่งกันเป็นแบ่งกันดูแบ่งหน้าที่กันคนละครึ่งอะไรเงี้ยแต่คือคนอาจจะชอบคิดว่าแบบเหมือนเราแบบไม่ได้เจอหรือยังไงแต่คือเราเจอเจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็อยู่กับลูกตลอดเวลา
ใช่แต่คือแบบจะชอบโดนถามแบบเนี้ยเพราะว่าอาจจะแบบอาจจะตอนที่แบบข่าวอะไรมันแบบบิดเบือนหรืออะไรที่มันทำให้เข้าใจผิดในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พัฒนาการตามอายุนะคะประมาณนั้นแบบบางทีก็อาจจะดู รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ กว่าอายุนิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแบบเหมือนกับว่าบางที พ่อแม่เนอะก็จะแบบเฮ้ยทำไมลูกพูดประโยคนี้ออกมาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าก็เคลียร์กันกับทุกเรื่องที่หลายคนอยากรู้นะครับเรื่องของหัวใจก็คงยืนยันนะครับว่าไม่มีทางพัฒนาไปได้เหมือนภาพที่ออกมาอย่างแน่นอนนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงดารากับดารากับทายาทนะคะ ก็มาถึงลูกของคุณตั๊ก บงกชบ้าง โรงเรียนเปิดเรียบร้อยแล้วแม่ตั๊กมีความห่วงกังวลไหมคะ หลังจากก่อนหน้านี้ก็ขออยู่กับครอบครัวนะคะ ในปีนี้เริ่มกลับมารับงานละครแล้วสำหรับนักแสดงตั๊ก บงกชค่ะ เจ้าตัวเผยว่าหลังจากได้อ่านบทก็รู้สึกอยากเล่น ทางสามีก็โอเคไม่ได้ว่าอะไร เรื่องเวลาไม่กระทบครอบครัวนะคะ ส่วนทางเรื่องของลายกินรีเนี่ยไม่ทราบสาเหตุที่ถูกเบรกไปก่อนหน้านี้ ส่วนตัวก็ยังเล่นเหมือนเดิมทางด้านน้องข้าวหอมเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเรียนวันแรกนะคะ โรงเรียนก็ตรวจเข้มตามระเบียบ พร้อมให้ใส่หน้ากากเว้นระยะห่าง นอกจากนี้ก็ยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาลูกไม่เบื่อเรียนออนไลน์เลย แต่ถ้าไปเรียนที่โรงเรียนได้ก็ต้องตามระเบียบ ยอมรับว่าเป็นห่วงแต่ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสือ
ลูกก็อยากไปโรงเรียนมากเลย อยากไปเจอเพื่อน
เราห่วงอะไรยังไงบ้างไหมคะสถานการณ์ตอนนี้
ก็จริงๆก็คือโรงเรียนของของลูกตั๊กอะค่ะเขาก็ค่อนข้างจะมีระยะห่างอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เขาก็มีการตรวจจากเอ่อกระทรวงอยู่แล้วค่ะ ว่าควรเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงอะไร
เราบอกน้องข้าวหอมยังไงคะในการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกเขาว่าให้ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ให้ใส่แมส แล้วก็ให้เว้นระยะห่างกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ให้เอ่อให้ทานน้ำในกระติกของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ให้นั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้จับอะไรที่แบบไม่ควรจับอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งเขาเขาโอเคไหมตั๊ก
เด็กสมัยนี้เขาเขาค่อนข้างเข้าใจนะคะคือลูกเรียนอยู่บ้านนี่คือเราต้องมาแบบคือเราต้องเก่งคอมด้วยไง คือเราก็อาจจะต้องหาแบบว่าอะไรนั่นอะไรนี่อะไรแล้วนั่นเด้งมาแล้วเมื่อไหร่จะเจอ connect กันไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ตั๊กไม่อยากให้ไปเรียนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบ
ก็ก็ก็ต้องทำตามระเบียบเขาก็ต้องทำตามระเบียบอะค่ะใช่เพราะว่า จะห่วงเขามากไปจะไม่ให้เขาไปเลย ก็ ไม่ได้ถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาที่ที่ตั๊กอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือพอเราได้มีละอ่าละครเล่นนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราได้กลับมาดูแลตัวเองอีกรอบหนึ่งด้วย
อืมแบบ
พี่ตาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราจะไปทำเกษตรก่อนแล้วก็จะพักตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่อง
ก็ยังทำเกษตรอยู่ค่ะ ก็เอ่อละครก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็จะเป็นเรียนเกษตร
แบบแบบนี้หลังจากนี้ก็จะได้เห็นหน้าแบบในส่วนของละครภาพยนตร์อะไรอย่างงี้มากขึ้นป่ะคะ
ก็มีเรื่องนี้เรื่อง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 หนึ่งค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รับเรื่องอื่น
ส่วนอาการบาดเจ็บขาเตะขอบเตียงก่อนหน้านี้ ตอนนี้เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าหายดีแล้วไม่มีผลกระทบอะไรใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
อืมเป็นความกังวลใจของผู้ปกครองเนาะเพราะว่าอย่างบางแห่ง
อืม
ที่แม่สอดใช่ไหมเปิดเทอมมาจ๊ะเอ๋เลย
ใช่ครับ
ห้า คนที่ติดเชื้อ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ
อืม ถูกต้องครับเอามากันที่บันเทิง เคป๊อป กันบ้างนะครับกับวง Super Junior นะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการเลื่อนการ comeback อีกครั้งหนึ่งนะครับทำเอาแฟนคลับนั้นต้องรอกันต่อไปครับ ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์หรือว่างานเปิดตัวอัลบั้มชุดใหม่ของศิลปินเกาหลีต่างก็มีการเลื่อนการเปิดตัวออกไป ซึ่งก็รวมถึงการ comeback ของวง Super Junior ด้วยครับ โดยตามกำหนดเดิมที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรก The Renaissance อัลบั้มเต็มชุดที่ สิบ ของวง Super Junior จะเปิดตัวในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ก็มีการเลื่อนออกไปเป็นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ แต่ว่าล่าสุดทาง เอส เอ็ม Entertainment นะครับก็ได้มีการตัดสินใจเลื่อนวันเปิดตัวอัลบั้มเต็มชุดที่ สิบ ของวง Super Junior ออกไปอีกครั้งแล้วครับ
อัลบั้มชุดที่ สิบ ของวง Super Junior นะคะ ได้เลื่อนวันเปิดตัวจากวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมแทนค่ะ ซึ่งเป็นการเลื่อนการเปิดตัวอัลบั้มเต็มชุดล่าสุดของวง Super Junior ออกไป หนึ่ง เดือนพอดี โดยเหล่าแฟนๆ เมื่อได้รู้ข่าวการเลื่อนวันเปิดตัว comeback ของอัลบั้มวง Super Junior ส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ทาง เอส เอ็ม ก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่ได้มาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะ แต่มาจากเหตุจำเป็นบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทาง เอส เอ็ม ก็ไม่ได้บอกด้วยค่ะว่าเหตุจำเป็นนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆนะคะ แฟนๆ ของวง Super Junior จะต้องรอการ comeback ของวง Super Junior จากกำหนดเดิมเนี่ยที่เขามีการเลื่อนไปแล้วหนึ่งครั้ง จากนั้นมาเป็นอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่ะ
แฟนคลับก็ต้องอดใจรอกันอีกต่อไปนะครับ อีกเดือนกว่าๆก็อาจจะได้พบกันนะเนาะ
แป๊บเดียวนะหนึ่งเดือนนะคะ
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของการเข้าชิงออสการ์นะคะ ในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาพอสมควรสำหรับหนังที่เข้าตาเข้าใจ เพราะว่าหนังออกฉายน้อยมากสำหรับปีที่แล้วนะคะ หนึ่งในดาราสาวนักแสดงอย่างอแมนดาเซฟรีดเนี่ยเธอก็บอกว่าก็ไม่ได้คาดหวังที่จะได้เข้าชิงอะไรสำหรับเวทีนี้นะคะ ในเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ หนังเรื่อง Mank ของผู้กำกับยอดฝีมือเดวิดฟินเชอร์ที่เคยสร้างหนังเรื่องเยี่ยมมาแล้วอย่าง Seven Social Network แล้วก็หลายเรื่องได้เข้าฉายแบบสตรีมมิ่งค่ะ ซึ่งตัวหนังก็ได้รับคำชมเป็นอย่างมากในเรื่องของงานของภาพ การออกแบบงานสร้าง การกำกับและการแสดงที่ยอดเยี่ยมของ Gary Oldman Amanda Seyfried แล้วก็ยังมีทีมนักแสดงทุกๆคนค่ะ โดย Gary Oldman ก็สวมบทเป็น Herman Mankiewicz นะคะ ซึ่งก็เป็นคนเขียนบทหนังเรื่อง Citizen Kane ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมา ส่วน Amanda Seyfried ค่ะ สวมบทเป็น Marion Davies ซึ่งก็เป็นชู้รักของ William Rudolph Hearst เจ้าพ่อแห่งวงการหนังสือพิมพ์ ซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้กำกับชั้นครูอย่าง Orson Welles สร้างหนังเรื่อง Citizen Kane ขึ้นมา
มีข่าวมานะครับว่าการแสดงที่ยอดเยี่ยมของ Gary Oldman จะทำให้เขานั้นมีสิทธิ์ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์อีกครั้ง ทางด้านของ Amanda Seyfried ก็มีโอกาสที่จะลุ้นได้เข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย แต่นักแสดงสาววัย สามสิบห้า ปีกลับไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่ตัวเองจะได้เข้าชิงรางวัลออสการ์หรือไม่เลยครับ เพราะว่าการที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอภูมิใจเป็นอย่างมากแล้ว ส่วนการได้ร่วมงานกับผู้กำกับยอดฝีมืออย่างเดวิดฟินเชอร์ก็ทำให้เธอเนี่ยได้พัฒนาทักษะการแสดงในแบบที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้มาก่อนด้วย ซึ่งเธอเชื่อนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเธอจะได้รับข้อเสนอจากค่ายหนังให้มาสวมบทเป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจและท้าทายความสามารถทางการแสดงของตัวเธอเองมากขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนหนังที่เธอบอกว่าจะไม่แสดงแน่ๆก็คือหนังซูเปอร์ฮีโร่เพราะว่าเธอบอกนะครับว่าไม่ถนัดที่จะเล่นหนังแนวนี้เลยจริงๆครับ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าในปีนี้จะมีดาราคนไหนหรือว่าหนังสตรีมมิ่งนั้นจะมีสิทธิ์เข้าชิงด้วยหรือเปล่า
ครับผมเดี๋ยวไปพักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดราม่าของดีเจมะตูมนะครับที่บอกว่าจบจากที่ไหนมาเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
ค่ะ
กลับมากันในเบรกนี้นะครับมาติดตามดราม่าของดีเจมะตูมนะครับเรียกว่ามีดราม่ามาแบบไม่หยุดยั้งทีเดียวนะครับล่าสุดกับกรณีที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยจบมาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้กันครับ เป็นประเด็นดราม่าไม่จบไม่สิ้นนะครับเรื่องราวของดีเจมะตูมที่ล่าสุดแม้เจ้าตัวจะรักษาโควิด สิบเก้า อยู่ที่โรงพยาบาลอย่างล่าสุดก็เจอดราม่าขุดเรื่องเรียนจบอักษรศาสตร์ศิลปากรจริงหรือไม่เพราะว่าตั้งแต่มีข่าวมาเนี่ยก็มีคนค้นหาประวัติของเจ้าตัว พอมีคนแชร์เปิดประเด็นก็มีชาวเน็ตมาต่อยอดวิเคราะห์เรื่องประวัติของดีเจมะตูมครับด้านผู้จัดการส่วนตัวมะตูมก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อหนึ่งว่าเรื่องประวัติการศึกษาดีเจมะตูมจากการสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของดีเจมะตูมเนี่ยได้รับการเปิดเผยว่าไม่ทราบเรื่องนี้เลยให้ไปถามต้นสังกัดเอาเอง
ทางต้นสังกัดของมะตูมก็บอกว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์แจ้งว่ามะตูมเนี่ยไม่เคยยื่นเรื่องประวัติการศึกษาเลยและไม่เคยได้ยินว่าไปพูดเรื่องนี้ที่ไหนนะคะส่วนเรื่องปาร์ตี้บนดาดฟ้าจากการตรวจสอบของตำรวจพบว่าคนที่ขึ้นไปบนดาดฟ้ามีจำนวน หกสิบห้า คนมีกลุ่มของมะตูม สิบสี่ คนพื้นที่ สี่ร้อย ตารางเมตรค่ะทางร้านยืนยันว่าปิดบริการตรงสามทุ่มตามเวลาแต่ดีเจมะตูมเปิดห้องต่อ สาม ห้องและมีการเข้าออกห้อง ยี่สิบหก ครั้งจะเข้าข่ายมั่วสุมหรือไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะคะ
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นในโซเชียลนี่ร้อนมากๆทีเดียวนะ
ร้อนแรงดิฉันก็ใช้อากูนั่นแหละ Google พิมพ์เข้าไปคือมีเว็บไซต์หลายเว็บ
อื ม ครับผม
ต้องบอกว่าหลายเว็บและหลายปีมาแล้วที่ลงประวัติของดีเจมะตูม
อืม
ว่าได้ไปศึกษาเริ่มตั้งแต่ชั้นมัธยมในเมืองไทยไปเรียนต่อระดับมัธยมที่เยอรมนีกลับมาเรียนคือเขาเขียนอย่างนี้จริงๆและเป็นเว็บไซต์ที่ที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเว็บไซต์เหล่านั้นทำไมถึง
ครับ อืม
ถ้าเกิดไม่มีคนส่งข้อมูลไปแล้วเขาจะพิมพ์อะไรแบบนี้ได้อย่างไรอันนี้ก็ไม่รู้
ใช่อยู่ดีๆจะมาพิมพ์แบบลอยๆ มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ
เพราะ ข้อมูลมันเหมือนกันเลยแต่ละเว็บ่นะคะก็ต้องติดตามดูกันให้ดีๆค่ะอะ
ใช
ตอนนี้มาถึงเรื่องราวนะคะของเหตุการณ์ประเทศเพื่อนบ้านค่ะเมียนมานั้นได้เกิดเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อวานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอยู่ในสายตาประชาคมโลกหนึ่งในในแบบที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็คนไทยกรี๊ดกราดกันอย่างไป่ ทาคนนะคะก็ขอแสดงความในใจเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ค่ะ เมื่อวานนะคะเกิดเหตุการณ์รัฐประหารขึ้นที่ประเทศเมียนมาโดยกองทัพเมียนมาได้ควบคุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงนางองซานซูจีอดีตประธานาธิบดีวินมินด้วยนะคะพร้อมทั้งประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลาหนึ่งปีโดยนายแบบชื่อดังชาวพม่าอย่างไป่ ทาคนนะคะก็โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าพวกเราประชาชนชาวเมียนมาไม่เห็นด้วยกับสถานการณ์ในตอนนี้และเราต้องการให้ผู้นำโลกในหลายประเทศองค์การสหประชาชาติและสื่อทั่วโลกช่วยเหลือประเทศของเราผู้นำของเราและประชาชนของเราจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายนี้พวกเราต้องการประชาธิปไตยและต้องการให้เมียนมาเป็นประเทศที่พัฒนาไปข้างหน้าเหมือนเหมือนกับประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงประเทศอื่นๆ ไป่ ทาคนนะคะได้โพสต์ข้อความต่อด้วยว่าชาวเมียนมาทุกๆคนอยากให้โลกรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศในตอนนี้โดยหลังจากที่ไป่ ทาคนโพสต์ข้อความดังกล่าวได้ไม่นานทางกองทัพทหารเมียนมาก็ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ ไวไฟ รวมถึงสัญญาณโทรศัพท์และโทรทัศน์ด้วยค่ะ
โดยก่อนที่สัญญาณทั้งหมดจะถูกตัดออกไปนะครับ ไป่ ทาคนได้เผยว่าเมียนมาเคยเกิดรัฐประหารมาแล้วหนึ่งครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และเพิ่งจะเกิดอีกครั้งในปีนี้ ซึ่งตัวเขาและประชาชนทุกคนยอมไม่ได้ โดยไป่ ทาคนได้ขอร้องให้ทั่วโลกนั้นช่วยประชาชนชาวเมียนมาด้วยครับ นอกจากนี้นายแบบหนุ่มชื่อดังก็ยังเผยด้วยว่าเขาเนี่ยจะขอยืนอยู่เคียงข้างนางองซานซูจี ผู้นำที่แท้จริงต่อไป พร้อมทั้งติด แฮชแท็ก เซฟเมียนมา และ แฮชแท็ก เฮลป์เมียนมา ด้วยครับ ส่วนในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครนอกประเทศเมียนมานะครับที่สามารถติดต่อกับไป่ ทาคนได้ เพราะว่าสัญญาณการติดต่อในทุกช่องช่องทางนั้นเนี่ยถูกตัดออกไปหมดแล้วครับ
ก็ต้องจับตามอง เพราะว่าเป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นของประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าบ้านเราก็มีการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆที่พอจะเห็นกันด้วย
อื ม ใช่ครับ
ค่ะมาถึงเรื่องของเอริกนัมนะคะกับรายการพอดแคสต์ยอดฮิตของเขาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ นักร้องหนุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีอย่างเอริกนัมนะคะได้เริ่มต้นทำรายการพอดแคสต์สไตล์อินดี้ค่ะเป็นการอัดรายการในห้องครัวกับเอ็ดดี้น้องชายตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วโดยเอริกนัมบอกว่าเขาและน้องชายเนี่ยถือเป็นคนกลุ่มแรกๆเลยที่จัดพอดแคสต์อย่างจริงจังก่อนที่รายการทางพอดแคสต์จะได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในปี สองพันยี่สิบ นะคะซึ่งก็เป็นปีที่มีการผลิตรายการประเภทพอดแคสต์ในหัวข้อต่างๆขึ้นมามากมาย ซึ่งก็มีกลุ่มผู้ฟังเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่จะฟังรายการพอดแคสต์อยู่ภายในบ้าน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ภายในระยะเวลาไม่ถึง สอง ปีรายการพอดแคสต์อินดี้เล็กๆ ของเอริกนามและเอ็ดดี้น้องชายก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จนนักร้องหนุ่มชื่อดังเนี่ยได้ก่อตั้งรายการพูดคุยที่มีชื่อว่า Dive Studios ออกมาครับ ซึ่งถือว่าเป็น audio platform ที่ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลง K-pop เป็นอย่างดีด้วย โดยหัวข้อการพูดคุยก็มีทั้งเรื่องของดนตรีและวัฒนธรรมเกาหลี โดยกลุ่มผู้ฟังส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ฟังที่เกิดในยุค Gen Z ครับ มีอายุระหว่าง สิบสาม ปีจนถึง ยี่สิบสาม ปีครับ
โดยรายการ Dive Studios ค่ะ ถือเป็นรายการพอดแคสต์ที่มีแฟนๆ รับฟังทั่วโลก โดยมีผู้ติดตามทาง YouTube เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน และก็มียอดผู้ฟังรวมๆ ในทุกตอนแล้วมากกว่า หกสิบห้า ล้านครั้งค่ะ โดยรายการพอดแคสต์ของ Eric Nam ในตอนนี้สามารถรับฟังผ่านทาง TikTok และก็ Spotify ได้ด้วยนะคะ ส่วนพิธีกรที่เข้ามารับหน้าที่พูดคุยดำเนินรายการก็มีหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเจแห่งวง เดย์ ซิกซ์ วง Pentagon รวมถึงตัว Eric Nam และสมาชิกในครอบครัวของนักร้องหนุ่มเองโดยภาษาที่ใช้ในการพูดคุยกันส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ฟังได้ทั่วโลกค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในช่วงสภาวะโควิด สิบเก้า ที่ผันตัวมาทำอะไรทางดิจิทัลกันเยอะขึ้น
ใช่ครับผมว่าก็ฟังง่ายดีนะ คือบางคนเนี่ยก็เปิดทิ้งไว้ทำอะไรไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยอะเนาะ
อ่ารีดผ้าซักผ้าทำกับข้าวไปเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เอามาถึงเรื่องราวการทำความดีของนักร้องคันทรีซูเปอร์สตาร์คนนี้กันบ้างนะครับ เคนนี่ เชสนีนะครับ ล่าสุดได้มีการสร้างปะการังเทียมครับ No Shoe Leaf ครับ ซึ่งเป็นมูลนิธิการกุศลของศิลปินคันทรีระดับซูเปอร์สตาร์ของเคนนี่ เชสนีกำลังอยู่ในระหว่างการสร้างแนวปะการังเทียมในบริเวณชายฝั่งทางด้านมหาสมุทรแอตแลนติกของรัฐฟลอริดาครับ เนื่องจากจำนวนปะการังชายฝั่งในแถบนี้เนี่ยมีจำนวนลดลงอย่างน่าใจหายเลยโดยทางมูลนิธิการกุศลของเคนนี่ เชสนีได้จับมือกับทางมูลนิธิการกุศลเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติใต้ท้องทะเลที่ไม่แสวงหาผลกำไรอย่าง Coastal Conservation Association Florida ในการจัดวางวัสดุเทียมเอาไว้ใต้ทะเลในบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกของรัฐฟลอริดาเพื่อเป็นที่อยู่ของปะการังและปลาสวยงามสายพันธุ์ต่างๆครับ
ทางด้านของการสร้างที่อยู่นะคะอาของปะการังที่เรียกว่าปะการังเทียมจะมีจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น สิบสาม จุดด้วยกัน โดยจะมีโครงสร้างโดมคอนกรีตขนาดใหญ่พร้อมด้วยรูตรงกลาง เพื่อให้ปลาหลากหลายสายพันธุ์มาอยู่อาศัยกันได้ค่ะ ล่าสุดก็มีการสร้างแนวปะการังเทียมในบริเวณใต้ทะเลชายฝั่งเดลเรย์บีชในเขตปาล์มบีชเคาน์ตี้แล้วนะคะเคนนี่เชสนี่เผยว่าตัวเขาเป็นคนที่รักทะเลและมีความเป็นห่วงในระบบนิเวศของทะเล ที่นับวันจะถูกทำลายลงด้วยน้ำมือของมนุษย์มากขึ้นทุกทีค่ะ ทุกวันนี้ก็มีผู้คนที่เข้าใจความเปราะบางของระบบนิเวศในทะเลน้อยมาก ส่งผลให้มีการทำลายปะการัง ซึ่งถือเป็นพื้นฐานของระบบนิเวศที่สำคัญของท้องทะเลไปเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งการสร้างปะการังเทียมก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลให้มากขึ้นด้วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ขอสนับสนุนด้วยคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มาปิดท้ายการเรื่องราวของดาราออสการ์จอร์จคลูนีนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติค่ะ นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์จอร์จคลูนีค่ะกำลังจะได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณความสำเร็จในอาชีพนักแสดง และนักทำหนังจากงานมอบรางวัล Movies for Grown Up Awards นะคะ ซึ่งในปีนี้ก็จะมีการจัดงานมอบรางวัลแบบออนไลน์ และออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ พี บี เอส ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมจอร์จคลูนีกำลังจะมีอายุครบ หกสิบ ปีในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับทาง เอ เอ อาร์ พี ซึ่งเป็นสมาคมผู้ดูแลผู้สูงอายุแห่งสหรัฐอเมริกาว่าตัวเขาเองนั้นไม่ได้มองว่าเป็นคนที่แก่แล้วแต่อย่างใดนะ เพราะทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตได้แบบวัยรุ่นอยู่ แต่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ส่วนชีวิตครอบครัวก็มีความสุขดีอยู่กับภรรยา แล้วก็ลูกฝาแฝดสองคนอย่างเอล่าและอเล็กซานเดอร์
ส่วนการใช้ชีวิตของตัวเขาเองนะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วนะครับเพราะว่าต่อให้พรุ่งนี้เขาถูกรถบัสชนตายเขาก็ไม่เสียดายอะไรเพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและทำตามความฝันให้เป็นจริงด้วยการเป็นนักแสดงแล้วก็นักสร้างหนังเหมือนในทุกวันนี้ครับเพราะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เขาเคยทำงานเป็นพนักงานขายรองเท้าผู้หญิงและสูทสำหรับผู้ชายซึ่งชีวิตที่ประสบความสำเร็จเหมือนในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เกินความฝันไปไกลมากเลยหรือถ้าพูดให้ถูกนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าที่จะฝันเลยด้วยซ้ำไปครับจอร์จคลูนีนะครับเผยว่าเขาเนี่ยโชคดีที่ได้มีโอกาสทำงานที่ตัวเองรักแต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีโชคเหมือนกับเขาการสร้างโอกาสเพื่อที่จะได้มาซึ่งโชคให้กับตัวเองก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เช่นกันถ้าหากว่าคุณมีความมุ่งมั่นและพยายามมากพอ
ฝันที่ไม่กล้าที่จะฝัน
ใช่แต่ก็แอบฝัน
<laughs> จำไม่ได้แล้วท่อนที่เหลือนะคะอ่าตอนนี้ค่ะถึงเวลาช้อปปิ้งกันนะคะ
ครับ
True Shopping ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณนะคะ เริ่มในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ ลุยสาย Entertainment ร่วมจัดคอนเสิร์ตสุดพิเศษครั้งแรกในรูปแบบออนไลน์ต้อนรับวันวาเลนไทน์เอาใจสาวไทย ด้วยการแสดงสุดพิเศษของศิลปินระดับตำนานจากแดนกิมจิ อย่างพัคยูชอน เขาจะมาร่วมงาน meeting สุดโรแมนติกไปกับคอนเสิร์ต ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด Park Yoo Chon Valentine Live in Bangkok ค่ะ
เตรียมฟินจิกหมอนพร้อมกันได้นะครับในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลา สิบแปด นาฬิกาผ่านทางแอปพลิเคชัน Frog Plus แฟนๆ ที่สนใจนะครับสามารถซื้อบัตรได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม Facebook Ticket Melon หรือว่าทาง ไลน์ นะครับ แอดไปได้เลยที่ แอท ทิคเก็ตเมลอน ครับ
ห้ามพลาดห้ามพลาดนี่เขารักเมืองไทยนะเขาก็อยู่มานานแล้วนะ
ใช่ครับ
นะคะอามาถึงเรื่องราวของการติดตามข่าวบันเทิงแบบไม่พลาดสักวินาทีเดียวนะคะ เรามีช่องทางนี้มาแนะนำกันค่ะ กับการอัปเดตแบบ Exclusive นะคะ แบบสดลึกแล้วก็จัดเต็มส่งตรงถึงโทรศัพท์มือถือของคุณผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ เรียกว่าเร็วทันใจไม่ต้องรอค่ะ วันละสองข้อความให้คุณไม่พลาดทุกข่าวสารบันเทิงที่คุณต้องรู้สมัครเลยนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่กดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลย ทดลองใช้ฟรีได้ ห้า วันนะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์นี้ ศูนย์สอง เจ็ดหกหก เก้าศูนย์สามแปด ค่ะ
ปิดท้ายรายการของเราในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับกับช่องทางติดตามรายการของเราและทาง True Visions นะครับสามารถสแกน ไลน์ แอดบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับรวมถึงทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube Channel ก็มีเช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วนะคะ ติดต่อพวกเราได้หลากหลายช่องทางนะคะ มีอีเมล address ค่ะ รวมถึงฝากแอปพลิเคชันนี้ไว้ด้วยนะคะ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ